โอ้ โอ้เจียวเจียวครับเจียว เฮ้ยถึงเลยครับปาด ปาดโตโตโต ตึมตึม โอ้เสียงปาด เสียงปลาเสียงหยังนี่ ปาด พูดนะปืดครับเป็นเด่นเนี่ยโอ้ยมึงดูครับนี่ โอ้ โอ้ ปาดตัวโอ้ยเท่เลยครับเท่เลยพูดนะ ปาด ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ เสาร์นี้ก็พาพี่น้องมาหายามกุ้งคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ฝนไหลครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับ ก็มาลุ้นชมน้ำกันน้ำเสาทีเดียวเลยครับนี่ ใส่ทั้งเบิดก็เกียดหลังคือเก่าแล้วครับนี่ จะโศกตะมานบ่ครับ ฝนก็ตกคักตกแน่เมื่อคืนนี่ก็ได้ มาหวดห้ำบึมบึมบึมเลย สภาพไม้กะหมองเก่าคือเก่าแล้วครับเนี่ย นะครับก็สิใส่อยู่แถวหน้าฝายนี่แหละครับเพราะว่ามื้อนั้นถือดีอยู่หลังนึงใส่ถึงไว้ ว่า ผัดมาใส่ฝนผัดไหลห้ำ ครับลุ้นมึงดูครับมันสิมีตัวบ่ครับ ของผู้ใดบ่ครับนี่มีหลังเดียวตะโดนแล้วล่ะครับนี่มึงแห่งบ่กลางเฮ็ดของเพิ่น กุ้งเต็มเลยครับพุ่น ตัวนี้เป็นไดครับใส่มื้อวานนี่มึงดูครับ สิมานบ่ครับ สิมานบ่ครับผม ลุ้นกันครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้คือครับคือ โอ้ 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 โอ้เจียวเจียวครับเจียว เฮ้ยตึมเลยครับตึม พุ่นนะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับพุ่น หลังนี่แบบนี้นี่แม่ครับเนาะ ค่อยเป็นมันมาอยู่ ขนาดฝนตกได้ครับยังถือดีอยู่นี่ เพราะว่าแหนมีอยู่ข้างเดียวครับมาอ๋ออยู่นี่แหละครับ สิครับ ใครอยู่ครับเนี่ย พูดนะ ไปครับ รุ่นหลังต่อไปครับผม นี่แหละครับใส่จ่อๆนี่แหละ จุ่มอย่างเดียวเมื่อวานนี่ฝนไหล พูดนะ คือบ่บูหลังนี่โอ้โอ้ โอ้บ่ได้รุ่นแล้วครับโอ้ติดงามไหมแล้ว ตายออกจังไดล่ะครับนี่ กิ่งมาทันทีครับผม กิ่งมาทันทีครับผม เอารุดแล้ว โอ้ยหลังนี้บ่ปานใดครับผม นี่หยังวะ มันคนมาใส่ดูหลังหมู่นี่คือบ่เคยถือ โอ้ยก็เป็นคือหลังนั้นใครอยู่พี่แต่ก็โอเคอยู่ครับนี่ พอได้ตื่มกันครับ ไปพุ่น อึ๊บ มัน แต่ใครก็บ่ถืออยู่เนาะครับเนาะ โอ้เริ่มแดดลมก็เริ่มมาแล้ว มาครับ หลังไต่ห่มใหม่ดูครับหมานบ่ครับหมานบ่ครับหลังนี่ ลุ้นกันครับผม โอ้โห โอ้ โอ้ พูดนะ ดีดว่าน้ำพูดนะ ปาด ปาดโตโตโต ตึมตึม โอ้โห เจ็บครับเจ็บ พูดนะครับโอ้ใช่อยู่ครับ พูดนะไตโอ้อ่อนซ้อนครับพูดนะ โอ้เดียดคักแล้ว โอ้โอเคอยู่ครับหลังสามเนี่ย เขียวอยู่ครับ เก็บเลยครับเก็บเลย ครับ โอเคอยู่ครับหลังสามเนี่ย พูดนะโอ้ย พูดนะเฮ้ย สุดยอดเลย โอเคอยู่ยังเสียเนาะครับเนาะ <laughs> แบบหลังที่สองนะโอ้ย บ่เป็นตะมันหลาย เป็นไดหลังซี่นี่ ตึมบ่ ตึมบ่ตึมโอ้ โอ้ หลังซี่ก็โอ้ โอ้ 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 ปาดเสียงปาด เสียงปลาให้เสียงหยังนี่ ปาด พูดนะปืด บ่แตกต่างเลยครับบ่แตกต่างบ่นะ ปาด เจ็บเลยครับเจ็บเลย เอาครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่หลังที่สี่ครับนี่ แบบนี้นี่โอเคอยู่ครับหลังนี้โอ้ยปวดนะครับ อุ้ยปวดครับ เจ๋วครับเจ๋ว แบบนี้โอเคผ่านครับผ่าน ประทับใจอยู่ครับหลังนี้ โอ้หลังหาครับผมเป็นไงครับ อึบ อึบอึบส่งมิดมิดอึบ มิดหรือว่ามิดโอ้โห มิดส่งว่ามิดครับนี่ โอ้ โอ้ หลังที่ห้าหลังที่ห้าโอ้ เป็นไง โอ้มาทวนครั้งนี้ครับนี่ ปาดตัว ปาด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  ปาดผลครับ ผลนะ แบบนี้ใครอยู่ครับเนี่ย อึ๊บโอ้โห ครับแบบนั้นนี่ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย หลายอยู่ครับ ปล่อยลงไปเลยครับ โอ้ยผลครับ โอ้ยผลนะ ผ่านครับผ่าน ตรงนี้ก็เจียว <laughs> คืออยู่ครับแบบนี้ ภูมิใจเลยเนาะเนี่ย ครับ หลังเขาหลายกะจีนจนอันเงี้ยสิเบิดผลละครับ <laughs> ทุกเทียเงี้ยนี่โอ้ ได้ใส่แล้วใส่อีกผลละครับ โอ้หลังนี้ยุ่งเลือกเลยครับนี่ สั้นจริงลิงได้สิมีวะครับ หลุนดูครับ หลุนดูครับโอ้ โอ้หลังนี่ โอ้ หักซะโอ้ย มุงหักเลยครับมุงหักเลย โอ้ย ครับเป็นไงเนี่ยโอ้ยมึงดูครับนี่ โอ้ โอ้ ปาดตัว ปืด ปืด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 มุงกะหัก ไปเบิ่งเทิงครับผม โอ้ยผุดครับ ไม่ค่อยเห็นดอกครับเนี่ย ผุดครับ โอ้ หลังนี้ก็หักตีพดมุงก็ได้ อ่อนหลังอ่อนผดหลังนี่ ปื้มอยู่ครับหลังนี่ปื้มปื้มปื้ม โอ้ย ครับหลังนี้ก็บ่แตกต่างครับเนี่ย ซ้ำกันเลยครับเนี่ยพูดนะ โอ้ยเท่เลยครับเท่เลยพูดนะ ปาด โอ้กุ้งล้วนๆปลาบ่ค่อยมีเลยครับเนี่ย เขียวอยู่ครับหลังนี่หลังเล็ก โอ้แบบนี้ใครอยู่ครับนี่ ประทับใจเลยเนาะเนี่ย โอ้ ตุนบ่ครับหลังสุดท้ายครับผม เป็นไดหลังสุดท้ายนี่ หลังสุดท้ายครับผมเป็นได โอ้ โอ้เขาไม่ใครอีกละอย่าหักอย่าหักเด้อ โอ้ โอ้ เป็นไดเป็นได โอ้โอ้ โอ้คัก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  โอ้ยใครอยู่ครับใครอยู่ ครับผม โอ้ผ่านครับผ่าน โอ้ผลครับหลังสุดท้าย ผลครับโอเคอยู่ครับนี่กุ้งล้วนๆโอ้ออกออกออก มีทุกทางออกวะเก่งเถอะวะ ใครอยู่ครับนั่นนี่ก็โอเคอยู่แห่ง ว่าปานใดหรอกครับนี่ พูดนะโอ้ยมีแต่กุ้งครับหลังนี่ โอ้ยผลครับ เขียวเขียวเขียว ผ่านผ่านผ่าน ครับโอ้ยยังคักเลยครับเป็นหลายโลอยู่ครับผมเนี่ย โอ้ครับ เสาร์นี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้กินอยู่เลี้ยกินผลละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ